โอ้โห ตูมอย่างนี้เลยเหรอ เขากระชาย
ครับผมสิค่ะ
ไอ้บานนี่ขายไงอ่ะ ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบบาท
ดอกว่าทางดอกใหญ่
ดอกมันสวย ข้างในเราขายเท่าไหร่สี่ร้อย โอ้ สี่ร้อยไอ้เตี้ยซื้อเมื่อคืนสี่ร้อยเนี่ย ก็เยอะสี่ร้อย อันนี้ก็เขากระชาย บาน
ไก่เรียงน้ำเอ่อ
ไรเกรียงโอ้โห
ทั่วไปเนาะ
นะ
ทั่วไป
ทั่วไปเหียแต่มันเอาทั่วไปเอาเส้นนี้ละ
น้ำน้ำมันเนาะไก่เคียงน้ำเออเนี่ยน้ำมัน
เออเส้นเดียวกันนั่นแหละไปก็
ไอ้นี่
มาขนาดนี้
เห็ดไก่เกรียงทั้งนั้นเลย โอ้โห ว่าแล้ว โอ้โหตุ่มก็มันเยอะแยะ เห็ดไก่ ไม่ เพิ่งจะลงกันมาเมื่อคืนนะจ๊ะ พวกเมื่อคืนนี่เนี่ย ก็พวกไปห้านั่นแหละผมไปห้าเมื่อคืนแล้วเขาก็เพิ่งลงมาเนี่ย ก็อบจมันลงมาอย่างนั้นว่าไปค้างคืน ก็ต้องลงกันมาเช้านี้แหละมาขายอะ ไปเมื่อคืนก็ลงมาขายเช้านี้ ถ้าเราซื้อที่มันก็ได้โลถูกหน่อยถ้ามาซื้อตรงนี้ก็แพงขึ้นอีกเป็นร้อย ใคร มองแล้วก็รถคว่ำหรอก มองมาแท้ว่า เมื่อคืนมันซื้อสี่ร้อยพะเยอะ กี้นี้มันว่าเท่าไหร่นะบานสามร้อยห้าสิบ บานจนหลุดไปแล้วสามร้อยห้าสิบ พะเยอะสี่ร้อย ตูมหกร้อยเท่าไหร่ กี้เนี่ย เมื่อกี้ไอ้คนนั้นต้องพ่อเมียมันว่าหกร้อย หกร้อยแปดสิบหรือหกร้อยเจ็ดสิบว่าตูม มันหมดกินเจแล้วทำไมแพง